สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม เปิดร้านขายของกันนะครับ เอาครับวันนี้เปิดร้านวันแรกของเรา ให้ผมได้ลองเล่นดูสักพักแล้ว ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือยอดกำไรขายของเมื่อวานได้กำไรหนึ่งร้อยสิบสี่บาท เจ็ดสิบหกสตางค์ มาเรามาเปิดร้านกันเลยครับ กดไอ้ตรงนี้ครับถ้ามันขึ้นสีเขียวแปลว่าร้านเปิดแล้ว แล้วเราก็มากดที่หน้าจอคอม แล้วก็นั่งรอลูกค้ามา ทำไมวันนี้ร้านเงียบจังเลย เพราะปกติเปิดร้านแล้วร้านลูกค้าก็น่าจะมานะ เอามาแล้วครับสองคน วันนี้ซื้อส้มลูกเดียวเรากดส้มแล้วก็เอาบัตรเครดิตมากด จำนวนเงินตามหน้าของนะครับ นะครับ อันนี้ซื้ออะไรยังไงยี่สิบบาท กดโอเคพอประมาณพอดี แอปเปิ้ลสองลูก ทอนสี่สิบห้าบาทจุดหกศูนย์ แล้วกดแบงค์ข้างบนแล้วกดสตังค์ข้างล่าง ให้มันเท่ากับหน้าของ เราพยายามดูหน้าของเอาไว้ ขาดอีกห้าสตังค์ โอเคนะกดโอเคเข้าไป เราขาดห้าบาท โอเค คราวนี้ซื้ออะไรอ่ะ ไอ้ห้าก็ทอนสามบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ อันนี้ผมเพิ่งเริ่มเริ่มเล่นได้ไม่กี่วันเองนะครับ ถ้าเสียงมันไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกัน เพิ่งหัดมาลง YouTube ครั้งแรก เกมแรกด้วยวันนี้ อยากจะลองทำดูว่า จะมีคนดูหรือเปล่า
เราก็ทำแบบนี้ไปต่อเรื่อยๆครับผม จนกว่าของจะหมดนะครับ ถ้าของหมดแล้วเราก็ไปกดสั่งไอ้คอมข้างๆตรงหน้าประตูที่เรากดเปิดร้านนะครับ เดี๋ยวใกล้จบละไอ้ขายของหมดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาครับ ตอนนี้ของก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งของให้ดูนะครับ จะสั่งพวกผลไม้อะไรมา ตอนนี้มันเหลือแค่สอง ตะกร้า แล้วกดปิดร้านไปก่อน แล้วก็เอาแอปเปิลกับส้มขึ้นเชลฟ์ก่อน ที่จริงอ่ะก่อนขึ้นเชลฟ์มันจะมีให้ตั้งราคาครับ พอผมตั้งราคานี้ไปแล้วมันก็ถาวรเลย เดี๋ยวเราจะมาเก็บของข้างหน้านี้ไปทิ้งถังขยะให้หมดก่อนครับ เห็นแล้วมันเกะกะมาก วางไว้ก็ไม่มีคนมาเอา ก็ทิ้งเข้าไป แล้วแตะที่ของแล้วก็แตะที่ถังขยะ มันจะมีรูปมือด้านขวามือนะครับ เก็บทิ้งให้หมดครับ อันนี้ผมเปิดได้ประมาณสองวันสามวันแล้ว ดูกำไรผมประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ทิ้งให้หมดครับ มันรกหน้าร้านมาก อันนี้ผมขายวันที่สี่แล้ว ไปเราไป พอดีตอนนี้ผลไม้หมดเราต้องเข้าไปสั่งของก่อน เราต้องไปที่คอมนะครับ เดี๋ยวใส่พวกผลไม้ให้เต็มก่อนนะ แล้ว เราต้องสั่งที่คอมเนี่ยครับ แล้วเราเอาของผลไม้ทิ้ง แล้วก็หันมาที่คอมตัวนี้กดเข้าที่เครื่องคอม มันจะมีสินค้าให้เลือกมากมาย แล้วก็เลือกแอปเปิล หนึ่งส้มหนึ่ง ดูถ้าจะไม่พอครับเดี๋ยวจะเอาสามเลยครับอย่างละสาม แล้วกดซื้อด้านล่าง กดออกเดี๋ยวมันก็จะมาส่งหน้าร้านเราก็ไปเคลียร์ของที่เราสั่งมา ขึ้นเชลฟ์ให้หมด กดเปิด รูปกล่องด้านล่าง ขวามือ ขึ้นเชลฟ์อันนี้ไม่มีของเฉยเลย กดที่กล่อง แล้วกดเปิดกล่องด้านล่างขวามือ แตะที่ชั้นแล้วก็ กดรัวๆไปเลยครับมันจะเรียงของมันเอง แล้วเราก็เลือกสินค้าอันนี้เรามีแล้ว เราก็เลือกตัวอื่นที่เรายังไม่มีขึ้นเชลฟ์ไป ที่จริงมันจะมีตู้แช่ให้ซื้อด้วยนะครับแต่พอดีผมเพิ่งเปิดร้านตังยังไม่พอครับ มันแพง เราก็ต้องขายแบบเท่าที่เรามีก่อน มันน่าจะให้ขยายร้านไปเรื่อยๆด้วยแหละ ตั้งตั้งตั้ง ใส่ให้หมด แล้วก็ยกผลไม้เข้าไป พอมาส่งแล้วเหลือแค่ส้มอีกสามลัง แล้วก็เอาไปเรียงขึ้นชั้นก่อน ให้ผลไม้ชั้นสองชั้นกับ อย่างละสองชั้น ส่วนที่เหลือนี่ก็เอาไปเก็บไว้ ก็เก็บเข้าร้าน อ่า ส้มมาแล้วครับ วางเทิร์นกันเลยครับ โอเค แล้วก็ไปเอาส้มมาขึ้นชั้น แล้วก็เก็บเข้าบ้าน เข้าร้านเรา มันน่าจะทำให้มันยกได้ทีละสอง เดินไปเดินมาผมเวียนหัวหมดแล้วนะ วางไม่ตรงอีก เอาวางด้านล่างดีกว่า โอเค ตรงนี้แหละ แล้วก็เอามาใส่อีกชั้นหนึ่ง ใส่หมดแล้วก็เอากล่องไปทิ้ง แล้วเราก็มันหมดวันแล้ว เราก็กดสิ้นสุดขวามือ แล้วก็ดูยอด กำไรวันนี้ แล้ววันหลังค่อยมาเจอกันใหม่ครับ